ครับผมครับ สวัสดีครับ ก็ผมนายสัตวแพทย์เด่นดำรงบุญสนธินะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าหมอเด่นนะครับ ผมก็จบจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ รุ่นที่ หกสิบสาม นะครับ ก็จบประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ในส่วนของความถนัดก็จะเป็น จะเป็นความชอบในส่วนของโรคทางข้อแล้วก็กระดูกของสุนัขนะครับ และแมวนะครับผม ก็สำหรับการดูแลของสุนัขเบื้องต้นทั่วๆไปนะครับ โดยเฉพาะในของสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ อย่างในสุนัขพันธุ์พวกปอม ชิวาว่า ชิสุนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือจะมีปัญหาในส่วนของ โรคเกี่ยวกับโรคโรคข้อกระดูกนะครับ ตามสายพันธุ์นะครับ เช่นเรื่องของพวกลูกสะบ้าเคลื่อนนะครับ หรือว่าพวกโรคข้อเสื่อมตามอายุนะครับ ในการดูแลก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการ ไม่ปล่อยให้น้องๆเนี่ยเดินพื้นที่ลื่นเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่างในเวลาที่ อย่างเวลาที่น้องสุนัขนะครับ เดินบนพื้นลื่นมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวลักษณะตัวขาเนี่ย มีลักษณะการเดินนี้ที่อาจจะเช่นแบบแบะกว้างออกนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวลูกสะบ้าเนี่ยมีการหลวมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือข้อควรระวังก็อาจจะมีการเรื่องของการปูแผ่นกันลื่นให้น้องๆเดินที่บ้านนะครับ หรืออาจจะถ้าบ้านไหนมีพื้นที่เช่นมีสนามหญ้าอะไรพวกนี้อาจจะพาน้องเนี่ยพาไปเดินที่สนามก็ได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างเรื่องของกล้ามเนื้อได้ นะครับผม แล้วก็น้องก็จะแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของการเดินพวกบนสนามหญ้านะครับ หรือพื้นที่นอกบ้านเนี่ย ถ้าเป็นในบริเวณบ้านตัวเองเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างโอเคนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าในเป็นบริเวณที่เราต้องเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยน้องๆก็อาจจะต้องมีการแบบว่าได้รับการป้องกันเห็บหมัดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับถึงพาไปเดินได้ เช่นเรื่องการหยดยาที่หลังคอนะครับ หรือจะเป็นยากินนะครับผม ตรงจุดนี้ก็จะช่วยป้องกันโรคได้นะครับ ที่ติดต่อมาจากพวกเห็บหมัดนะครับ อาจจะมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นพาไปเดินตากแดดบ้างนะครับ แม้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา นะครับ ครับผมก็ในส่วนของการร่วมงานกับทางฟาร์มนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเคสที่ส่งมาเนี่ยนะครับทางฟาร์มเนี่ยก็ได้มีการติดต่อสอบถามผลเป็นระยะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในเคสที่ส่งมาเป็นยังไงบ้างผลการรักษาเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของการร่วมงานกับทางฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีความสบายใจในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทางฟาร์มเนี่ยจะค่อนข้างให้ลักษณะของการแบบเปิดกว้างในการวินิจฉัยในส่วนของหมอได้เต็มที่นะครับผมส่วนถ้าจะมีเคสไหนที่จะค่อนข้างที่เป็นเป็นหนักแล้วก็อาจจะต้องมีการส่งต่อให้กับคุณหมอเฉพาะทางนะครับหมอก็จะอ่านแนะนำทางฟาร์มให้อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็เราก็มีการเหมือนกับว่าพูดคุยกันจอยกันนะครับว่าโอเคมีตรงจุดไหนไหมที่เราต้องควรปรับปรุงกันกันละกันนะครับ ครับผมก็ในส่วนของความประทับใจกับทางฟาร์มนะครับก็ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็คือเราก็จะเห็นว่าในส่วนของฟาร์มเนี่ยเรามีการแยกสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับมีการทำความสะอาดเพื่อการป้องกันโรคนะครับผมทั้งในเรื่องของการแบบว่าล้างมือนะครับเช็ดแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็ทางฟาร์มเนี่ยก็มีการแยกเป็นสัดส่วนนะครับถือว่ามีความมาตรฐานในความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันโรคนะครับรวมถึงว่าเวลาที่เรามีการตรวจเช็คสุขภาพของสุนัขนะครับก่อนที่เราจะ ได้ส่งมอบให้ลูกค้านะครับทั้งในเรื่องของ ความไม่เป็นโรคต่างๆนะครับเบื้องต้นนะครับผม